ปึ๊บ ตัดออกไปเลย อันนี้ใส่งานบ่ได้นะครับเด้อกินบ่ได้ขมขม สวัสดีครับ สวัสดีสิบโมงเช้าครับพี่น้องครับมื้อนี้อยู่สวนกล้วยหอมนะครับ ขึ้นน้ำกล้วยพึ่งแล้วนะครับ อันนี้ผมใส่สายยางหดเอาเด้อครับเด้อมีพี่น้องหลายคนถามว่าคือบ่เห็นระบบน้ำของผมนะครับ อันนี้ผมใส่สายยางหดเอา นะครับ ผมหดอยู่นี่เจ็ดเดือนแปดเดือนแปดเดือนแล้วนะครับ แปดเดือนนั้นเป็นกล้วยหอมใหญ่นะครับเด้อที่ผมหดแปดเดือน แต่ว่ากล้วยนี่สามเดือนนะครับ ผมหดอยู่จังสี่ตลอดนะครับ เป็นเวลาเจ็ดเดือนแปดเดือนนะครับ หดคนเดียวนะครับโดนๆเทื่อนะครับ แม่ค่อยสิได้มาหดนำ แม่กับพ่อนี่ผม บ่ได้ให้หดเลยนะครับ นอกจากผมสิมีธุระอิหยังเท่านั้น นอกจากว่าไปถ่ายงานหม่องอื่นนะครับ ผมก็สิปล่อยให้แม่เราเฮ็ดเนาะ โดนๆเทื่อนะครับค่อยสิแม่ค่อยสิได้ซอยนะครับ เอามื้อนี้สิพา พี่น้องไปตัดปลีกล้วยนะครับ เพราะว่าก็ก็ผมจะเว้าให้ฟังนะครับ ว่ามีพี่น้องหลายคนเพิ่นถามว่าปลูกกล้วยนี่ ถ้าบ่มีทุนหลาย เฮาจะสามารถปลูกได้บ่นะครับ สามารถปลูกได้เด้อครับเด้อบ่ต้องใช้ระบบน้ำหยดก็ได้นะครับ เพียงแต่ อ่าขยันแหน่จักหน่อยนะครับ เพราะว่า เฮาใส่ต้นทุนบ่หลายนะครับเฮาก็ต้องขยันหดเอานะครับนี่สิพาพี่น้องมาตัดปลีกล้วยเด้อครับเด้อ เดี๋ยวผมสิพาพี่น้องเบิ่งนะครับ ว่าลักษณะปลีกล้วยแบบใดที่พร้อมตัด ถ้าแบบนี้ยังเด้อครับเด้อ อันนี้ออกแล้วสามหวี สามหวี อันนี้น่าจะมีสี่หวี นะครับ จากสภาพของดินนะครับ ประมาณนี้นะครับ เต็มที่กับหกหวีนะครับ อ่าทางบ้านผมมันเป็นดินหินแห่นะครับเด้อ ปลูกมันก็สิประมาณนี้นะครับ เกิดบ่หลาย นี่ อันนี้พ่อตัดแล้วนี่สังเกตมึงนะครับ นี่ เขาอันนี้ออกแบบนี้ สามารถตัดได้นะครับเนี่ย ตัดออกเลย เดี๋ยวผมจะพาพี่น้องมาตัด แบบนี้ก็ตัดออกได้แล้วเด้อครับเด้อนี่ต้นหนึ่ง ชุดนี้ออกปีบ่ทันหลายครับชุดนี้ออกสาม แล้วก็ ชุดหลังๆมาออกหลายหลายปีแล้วครับ ก็สิได้ตัดไล่ๆกันนะครับนี่ อันนี้ก็พ่อตัดแล้วนะครับเด้อ สวัสดีอีกเทื่อนึงครับพี่น้องครับ อันนี้เป็นปลีกล้วยหอมนะครับ มาเบิ่งวิธีการตัด ผมจะตัดแบบ บ่ตัดครึ่งปลีนะครับ ตัดออกไปเบิดเลย ปึ๊บ ตัดออกไปเลย อันนี้ใส่งานบ่ได้นะครับเด้อกินบ่ได้ขม ขมแห้ง ตัดแล้วก็ ถ้ามีแนวห่อก็ให้ห่อเลยนะครับข้างบน นี่นะครับพี่น้องเด้อตัดแล้วสิเป็นลักษณะแบบนี้ ให้เหลือไว้ประมาณคืบหนึ่งประมาณนี้ครับ เพื่ออีหยัง กัน บ่ให้เชื้อรานะครับ มันกัดเข้าไปนะครับ ถ้าตัดจำตัดจำแบบนี้นะครับเด้อ อันเครือกล้วยเฮานี่มันมันจะดำเข้าไปข้างในนะครับ มันมันจะเฮ็ดให้หวีกล้วยเฮาเสียตัวนี้ นะครับ มันจะเสีย ระวังนะครับ อันนี้ก็ปาดออกได้เลย มันบ่ถนัด นี่นะครับ อันนี้ปาดออกได้เลย ถ้าถ้ามีแนวห่อก็เอาแนวห่อไปเลยนะครับเด้อ เพราะว่า แมงวันทองมันจะมาตอม มันจะมาเฮ็ดให้ผลผลิตเฮาเสียหายเนาะ นี่ ประมาณนี้นะครับ ดินทางผมก็สิหวีกล้วยประมาณนี้ อันนี้มีห้าหวีนะครับ เป็นดินขี้หินแห่นะครับ ดินบ่ค่อยสมบูรณ์ปานใด ไปเบิ่งอีก เครือหนึ่งนะครับ ถามว่าตัดออกครึ่งหนึ่งได้บ่ตัดได้คือกันนะครับเด้อ มีห้าหวีคือกันนะครับ มาตัดออกเลย เหลือไว้ประมาณคืบหนึ่งนะครับปึ๊บ ตัดออกไปเลย แล้วก็อันนี้เราก็ตัดแต่งออกไป ผมบ่ถนัดเดี๋ยวผมจะมาแต่งอีกที่หลังอยู่ตัดบ่ถนัดปานใดอันนี้ผมตัดให้พี่น้องเบิ่งซื่อๆครับ แต่งออกไปเลยนะครับ นี่ครับ ตัดออกแล้ว ถ้าพี่น้องบ่เอาแนวห่อกะเบิ่งใบเด้อครับเด้อใบข้างบน ถ้ามันมันมันเสียดสีกับ หน่วยกล้วยเฮาให้ปาดใบนั้นทิ่มไปเลยนะครับ เพราะว่ามันจะเฮ็ดให้ กล้วยเฮาบ่งาม นะครับ มาเบิ่งอีกหม้องนี้ อีกเครือหนึ่ง อันนี้ก็พอตัดแล้ว ตัดแล้วก็ใส่ปุ๋ยได้เลยนะครับ ใส่ปุ๋ยหมักได้เลย ใส่เรื่อยๆเลยนะครับ มีอิหยังค้างอยู่ข้างเทิงก็เอาออกไป นี่ก็ตัดออกไป โอเคนะครับ เดี๋ยวผมจะมาเล็มออกที่หลังเนี่ย เอาอันนี้ออกกันเบิดเลยนะครับ จากนั้นห้าสิบห้ามื้อนะครับ เก็บเกี่ยวผลผลิตได้เลย ตัดปีจักต้นมื้อนั้นให้พี่น้องจดไว้นะครับ จดใส่สมุดไว้ มันค่อยจะได้บ่ลืมนะครับ แล้วก็ต้น ต้นที่เราตัดปี เราก็หาแนวมาผูกไว้นะครับ ผูกให้เป็นเครื่องหมายไว้ เพื่อเราสิบ่ได้ลืมนะครับ หรือว่าจะเอาเป็นฟางสีแดงสีเหลืองหยังมาผูกไว้ก็ได้นะครับ แล้วก็เขียนวันที่ไว้ สมมุติว่าเราผูกฟางสีแดง เราก็เขียนว่าสีแดงนะครับ ตัดมือนั่นมือนี่นะครับ เราค่อยจะรู้นะครับว่าสิได้เก็บเกี่ยวผลผลิตมือใดเนาะ โอเค เบิดแล้วนะครับ สาม ชุดแรกก็สิได้ออกแค่สาม อันนี้ก็เริ่ม เออ อันนี้ผมให้พี่น้องเบิ่งแล้วเนาะ นี่ต้นหนึ่ง เริ่มออกเรื่อยๆ เริ่มออกไล่กันพูนต้นหนึ่งนะครับ กำลังแทงปีออกมา ไล่กัน ตัดออกด้วยครับเด้อใบ ตัดให้เหลือเจ็ดนะครับนี่ ตัดออกไปได้เลย วิธีตัดปีกล้วยก็มีเพียงเท่านี้นะครับเด้อ ระวังแหน่จักหน่อยอย่าตัดเข้าไปใกล้นะครับ ถ้ายังบ่ค้ำก็ให้ค้ำเลยนะครับ ถ้าเราตัดปีแล้วกล้วยมันจะเริ่มใหญ่เลยนะครับ โอเคครับพี่น้องครับ สำหรับมื้อนี้นะครับ ฝากพี่น้องไว้เพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดติดตามให้ผมนำนะครับ เพื่อสิบ่ได้พลาดการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆนะครับ ผมก็จะลงสลับสับเปลี่ยนกันไปนะครับ คลิปกล้วยหอมแล้วก็คลิปย่างปลานะครับ สลับสับเปลี่ยนกันไป ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับ ค่อยพ้อกันมื้อหน้าครับผม สวัสดีครับ